ครับผมหลังจากลูกค้านะครับได้รับเครื่องนะครับรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ แล้วนะครับให้ตรวจสอบนะครับว่าสินค้านะครับและอุปกรณ์และของแถมนะครับว่ามีครบไหมนะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับครับเดี๋ยวลูกค้านะครับเตรียมท่อน้ำดีนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งนะเดี๋ยวผมจะให้น้องชายมาช่วยนะวันนี้ ต่อกัน ครับให้ลูกค้านะครับเตรียมท่อน้ำดีนะครับเป็นท่อขนาดสี่หุ่นนะครับเป็นท่อตัวนี้นะที่เป็นน้ำประปานะครับหรือว่าน้ำดีในบ้านลูกค้านะครับที่ต้องเตรียมต่อนะครับก็เป็นท่อสำหรับทิ้งน้ำทิ้งหลังเครื่องนะครับก็ใช้เป็นขนาดสี่หุ่นเหมือนกันนะลูกค้าจะใส่เป็นข้องอเอาไว้ก็ได้นะด้านบน
ง่ายๆ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ เดี๋ยวเรามาเลื่อยตรงนี้กันเลยนะครับ เพื่อประกอบท่อสี่หุ่นที่ทางร้านเตรียมให้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลื่อยเสร็จแล้วนะครับ เรามาติดกาวกันเลย เดี๋ยวเรามาแบ่งกาวใส่กระป๋องกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เทกาวเสร็จแล้วนะครับ เราไปติดกาวกันเลย ก่อนจะทากาวใส่ถุงมือกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทากันที่ข้อต่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทากันที่ท่อหลักกันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นำมาประกอบกันเลยครับ ดันไปให้แน่น รอกาวแห้ง สิบห้า นาที อย่าลืมเตรียมท่อน้ำทิ้งขนาดสี่หุ่นกันด้วยนะครับ
หลังจากที่ผมนะครับเตรียมท่อน้ำดีเสร็จแล้วนะแล้วก็เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับโดยให้น้องชายมาช่วยทำนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกรองน้ำกันต่อเลยนะครับก็เครื่องกรองน้ำลูกค้าก็วางจุดนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเดินท่อเครื่องกรองน้ำนะครับเข้าตัวเครื่องกันนะครับเป็นท่อขนาดท่อสองหุ่นนะโดยเสียบจากจุดน้ำดีนะครับที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วนะครับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็ปลายสายนะครับมาเข้าเครื่องกรองน้ำนะ โดยให้สังเกตด้านข้างนะครับให้เข้าช่องแรกนะที่เป็นช่องสีเขียวนะครับเป็นอ่าสำหรับเข้าน้ำดีนะครับ โอเคเข้าไปก่อนเลยช่องนี้เสร็จ ครับแล้วก็ช่องที่สองนะครับอ่าจะเป็นช่องสำหรับอ่าระบายน้ำทิ้งของเครื่องกรองน้ำนะครับก็จะมีอุปกรณ์เส้นนี้นะ ทางร้านก็แถมไปแล้วลูกค้าก็ต่อได้เลย ตรงนี้นะครับใช้สำหรับนะครับอ่าล้างเครื่องกรองน้ำนะครับครั้งแรกนะครับที่เราติดตั้งนะ หรือว่าตอนเราเปลี่ยนไส้กรองน้ำนะครับผม สุดท้ายนะครับเอาตัวเกจวัดน้ำตัวนี้นะครับอ่าเสียบเข้า ช่องสุดท้ายนะครับช่องนี้คือเป็นช่องน้ำดีนะครับที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำนะโดยผ่านระบบการกรองน้ำมาทั้งอ่ามามาทั้งห้ากรองแล้วนะจะมาออกเป็นช่องนี้นะครับเราก็เสียบเกจวัดน้ำไปได้เลย ครับแล้วก็เดี๋ยวเดิน จากท่อเส้นนี้นะเข้าหลังเครื่องน้ำแข็งได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อท่อเส้นนี้นะเข้าเข้าหลังเครื่องน้ำแข็งได้เลยครับผมปุ๊บแล้วก็มาลากเข้าหลังเครื่องเลยครับ โดยเข้าจุดนี้นะครับ ครับก็เรียบร้อยครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ครับแล้วก็นี่เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับของเครื่องของเครื่องน้ำแข็งนะแล้วก็เอามาเสียบตรงท่อน้ำทิ้งที่เราทำให้เสร็จแล้วแล้วได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในการต่อเครื่องกรองน้ำนะครับเข้าตัวเครื่องน้ำแข็งรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอฟ นะไม่ยากเลยครับง่ายๆนะครับ